ก็เดี๋ยววันนี้นายหญิงจะมีเรื่องมาพูดให้เหล่าบริวารยูทูบเบอร์ทั้งหลายได้ฟังและก็ปฏิบัติตามกันด้วยนะ ต่อจากนี้ไปทุกคนจะต้องพกบัตรประจำตัวแสดงความเป็นยูทูบเบอร์ติดตัวกันทุกคนเข้าใจไหม ห้ามปฏิเสธและก็ห้ามคัดค้านเป็นอันขาดเพราะนี่คือกฎข้อบังคับ และก็จะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป แล้วไอ้บัตรประจำตัวยูทูบเบอร์เนี่ยเราจะแบ่งระดับชนชั้นยังไงดีล่ะฮะคุณนายเถิก ก็จะแบ่งเป็น3ระดับมันนะแบ่งเป็นชั่วคราวค้างคืนแล้วก็อยู่ประจำแหมคุณนายนี่แบ่งระดับชนชั้นยังก็เปิดโรงแรมม่านรูดเลยเนาะ ก็เข้าบ่อยไงก็เลยจำเอามาใช้นี่แหละ เอ๊ะคุณนายแอบไปเข้ากับใครมาหรอวะเนี่ย ก็เคยเข้าไปกับไอ้ปากแปรไงพวยศักดิ์จะไม่ได้เหรอคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะคะพวกบริวารยูทูบเบอร์ทั้งหลาย ทุกๆคนต้องจำเอาไว้นะคะ ว่าคนที่มีบัตรประจำตัวยูทูบเบอร์เท่านั้นถึงจะมาถ่ายรูปทำคลิปของลุงกับป้าได้ ใครที่ไม่มีบัตรก็ไม่มีสิทธิ์มาถ่ายคลิปเกาะติดชีวิตลุงกับป้านะคะ ว่าแต่นายหญิงจะแบ่งยังไงล่ะไอ้ระดับชนชั้นเนี่ย ก็พวกระดับชนชั้นที่ต่ำที่สุดก็คือพวกที่มาอยู่แบบชั่วคราว คือพวกที่มาถ่ายคลิปเกาะติดกระแสลุงกับป้าเช้ามาเย็นกลับพวกนี้จะไม่อนุญาตให้มานอนค้างณอาณาจักรดงดอกแห่งนี้ได้ ส่วนชนชั้นระดับที่สองพวกนี้สามารถค้างคืนได้แต่ไม่อนุญาตให้อยู่ประจำ ส่วนชนชั้นระดับที่สามพวกนี้สามารถอยู่ประจำได้แล้วก็จะมีที่พักให้อยู่ฟรี มีใครสงสัยอะไรอีกไหมเกี่ยวกับระดับชนชั้นที่นายหญิงได้พูดออกมา ก็งงเด้แบ่งยังไงระดับชนชั้นที่หนึ่งที่สองที่สามไหนนายหญิงลองอธิบายให้ฟังหน่อยสิ ทำไมปัญหามันถึงเยอะจริงๆฮะไอ้ยูทูบเบอร์ช่องเนี้ย นายหญิงก็อธิบายมาสิพวกยูทูบเบอร์จะได้เข้าใจกันทุกคน ก็เพราะชนชั้นระดับชั่วคราวเนี่ยมันให้ค่าตัวลุงกับป้าน้อยเกินไป และเพราะเหตุนี้มันจึงไม่สามารถมาค้างคืนณอาณาจักรดงดอกแห่งนี้ได้ ส่วนไอ้ชนชั้นระดับที่สองที่สามารถค้างคืนได้เนี่ย พวกนี้จะเป็นชนชั้นที่ใช้แรงงานเพื่อแลกค่าตัวลุงกับป้า พวกนี้สามารถค้างคืนได้ ส่วนชนชั้นระดับที่สามหลายคนคงอยากจะรู้ว่าทำไมชนชั้นนี้ถึงได้อยู่ประจำได้ เพราะระดับชนชั้นนี้เงินถึงจ่ายค่าตัวให้ลุงกับป้าทุกเดือน เพราะเหตุนี้ชนชั้นนี้จึงสามารถอยู่ประจำได้ณอาณาจักรดงดอกแห่งนี้ เข้าใจตรงกันนะคะ
ตายเด้ แบบนี้ช่องเล็กๆก็ตายสิครับนายหญิง ค่าน้ำมันรถ ค่าเช่าบ้าน ค่ากิน ตายกันพอดีแบบนี้ คิดแต่จะเอาผลประโยชน์เข้าตัวเองอย่างเดียวเลยเนาะนายหญิง
ถ้าคุณไม่พอใจหรือว่ารับไม่ได้ คุณก็ไม่ต้องมาถ่ายคลิปตามติดชีวิตลุงกับป้าอีกต่อไปนะคะ
โถอีวัวลืมตีน กูอะไม่ได้อยากจะมาถ่ายมึงเลย ที่กูมาถ่ายเนี่ย เพราะว่าไอ้พวยมันตกเป็นจำเลยอยู่ตอนนี้โว้ย พอมีเขาหน่อยก็ทำเป็นชูคอ สั่งคนนู้นทีสั่งคนนี้ที โถอีกิ้งก่าได้ทอง แล้วมึงคิดหรือว่าไอ้ที่มึงทำบัตรประจำตัวแจกพวกยูทูบเบอร์เนี่ย มันจะทำให้พวกยูทูบเบอร์เนี่ยเป็นระเบียบมากขึ้น นี่ขนาดไอ้พวยมันตั้งกฎกติกาตั้งแต่อยู่ที่กกอก มึงก็คิดดูแล้วกัน ว่าพวกยูทูบเบอร์ยังทำกันไม่ได้เลย สมองหมาปัญญาควายอย่างมึงอะนะ จะมาออกคำสั่งให้คนอื่นเขาทำตามกันนะ โถอีหัวเถิกปากเบี้ยวนมแบนขาโก่งหลังค่อมเอ้ย
นี่มันว่าเมียมึงขนาดเนี้ย มึงยังนั่งนิ่งอยู่อีกเหรอฮะไอ้พวย
แล้วจะให้ไปเถียงอะไรมันล่ะ ก็กูเคยตั้งกฎกติกาไว้ที่กกอก กูก็ไม่เห็นมียูทูบเบอร์ตัวไหนทำได้สักตัวหนึ่งเลย ก็เพราะไอ้พวกยูทูบเบอร์พวกนี้แหละที่ทำให้ชาวบ้านกกอกขับไล่เราให้เราย้ายมาอยู่ที่ดงดอกแห่งนี้ไง
มีผัวทั้งคนก็ไม่ได้ช่วยอะไรจริงๆ อุตส่าห์ไปตบตีแย่งเขามา แถมยังต้องหากู้เงินให้มึงมาขอตัวกูอีก เป็นผัวภาษาอะไรวะ ไม่ได้เรื่องจริงๆเลยวะ แล้วที่มันว่าเมียมึงอะหัวเถิกปากเบี้ยวนมแบนขาโก่งหลังค่อมเนี่ย มึงไม่คิดจะตอบโต้มันบ้างเลยเหรอ
มันก็พูดถูกแล้ว แล้วจะให้กูไปตอบโต้มันทำไมฮะคุณนายเถิก
บัดซบงั้นก็เลิกประชุมกันแค่นี้ ออกไป ออกไปกันให้หมด